เคยรู้สึกไหมว่า ไม่ว่าเราจะทำดีแค่ไหน คนรอบตัวก็ยังไม่เห็นค่า ไม่ชื่นชม ไม่ให้โอกาส หรือบางครั้ง เรารู้สึกเหมือนตัวเราไม่มีอะไรดีพอ ไม่มีอะไรที่โดดเด่นพอจะให้คนอื่นจดจำ ความจริงแล้ว สิ่งที่โลกสะท้อนกลับมาให้เราเห็น มันมักเริ่มต้นจากภาพที่เรามองตัวเองก่อนเสมอ วันนี้เราจะคุยกันแบบลึกๆครับ ถึงประเด็นที่สำคัญมากในชีวิต นั่นคือ เมื่อคุณเริ่มมองเห็นคุณค่าในตัวเอง โลกก็เริ่มมองเห็นคุณ ไม่ใช่แค่คำคมเท่ๆ แต่มันคือความจริงที่เปลี่ยนชีวิตคนได้ทั้งชีวิต ทำไมเราถึงไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง หลายคนเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่ไม่ได้ส่งเสริมความมั่นใจ ถูกเปรียบเทียบ ถูกวิจารณ์ ถูกตั้งมาตรฐานที่สูงเกินไป พอผิดพลาดนิดเดียวก็รู้สึกว่าเราไม่ดีพอ เมื่อสิ่งนี้เกิดซ้ำๆ จิตใต้สำนึกเราก็เริ่มเก็บความรู้สึกนั้นไว้ และสร้างความเชื่อว่า ฉันไม่มีคุณค่า พอเชื่อแบบนั้น การกระทำทุกอย่างก็เหมือนยืนยันความเชื่อนั้น เช่น ไม่กล้าลงมือทำ ไม่กล้าแสดงออก ไม่กล้าปฏิเสธสิ่งที่ไม่ต้องการ คุณค่าในตัวเอง self worth ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราสำเร็จแค่ไหน แต่มันเริ่มจากการยอมรับว่า เราเป็นมนุษย์ที่มีค่าตั้งแต่ต้น ไม่ใช่เพราะเราต้องทำให้ดีก่อนถึงจะมีค่า การไม่เห็นคุณค่าในตัวเองส่งผลอะไรกับชีวิต เราอาจจะเลือกคบคนที่ไม่เห็นค่าเรา เพราะเราก็ไม่เห็นค่าตัวเอง เราอาจจะอยู่ในงานที่ไม่เติมเต็ม ไม่กล้าเรียกร้องสิ่งที่คู่ควร เราอาจจะอดทนกับความสัมพันธ์ที่เจ็บปวด เพราะคิดว่าเราคงไม่เจออะไรที่ดีกว่านี้ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เพราะเราไม่เก่ง แต่เพราะเรามองตัวเองผิด โลกภายนอกมักสะท้อนโลกภายในเรา ถ้าภายในเรารู้สึกว่างเปล่า โลกภายนอกก็จะเต็มไปด้วยความรู้สึกขาด แล้วจะเริ่มมองเห็นคุณค่าตัวเองได้อย่างไร หนึ่ง. หยุดตัดสินตัวเองแบบรุนแรง เราทุกคนเคยพลาด เคยล้ม แต่ไม่ได้แปลว่าเราไร้ค่า เรียนรู้ที่จะให้อภัยตัวเองบ้าง เริ่มมองความสำเร็จเล็กๆ ในแต่ละวัน การลุกจากเตียงในวันที่ไม่อยากตื่น การใจเย็นในวันที่เครียด สิ่งเล็กๆ พวกนี้คือชัยชนะที่เรามองข้ามไป สาม. พูดกับตัวเองด้วยความอ่อนโยน พูดว่า ฉันกำลังเรียนรู้ แทนที่จะว่า ฉันแย่จัง คำพูดที่เราบอกตัวเองมีพลังเปลี่ยนชีวิตเราได้ สี่. ไม่ผูกคุณค่ากับเสียงของคนอื่น ความเห็นคนอื่นคือมุมมองไม่ใช่ความจริงทั้งหมด คนที่ไม่เห็นค่าเราไม่ใช่ปัญหาตราบใดที่เรายังเห็นค่าตัวเอง เมื่อเราเริ่มเห็นค่าตัวเอง อะไรจะเปลี่ยนไป ท่าทีเราจะเปลี่ยนก่อน เดินมั่นคงขึ้น พูดชัดขึ้น ตัดสินใจเด็ดขาดขึ้น ไม่ใช่เพราะเราหยิ่ง แต่เพราะเรารักตัวเองอย่างเข้าใจ คนรอบตัวจะเริ่มสัมผัสได้ เราจะเริ่มดึงดูดคนที่เห็นค่าในแบบเดียวกัน คนที่เคยดูถูกจะเริ่มเกรงใจ โอกาสจะมา เพราะคนรู้สึกได้ว่าเรากล้ารับมัน เราจะเริ่มปฏิเสธสิ่งที่ไม่คู่ควร ไม่ใช่เรื่องของอีโก้ แต่คือการรู้จักดูแลใจตัวเองให้ไม่ถูกใช้จนหมด ชีวิตที่มีคุณค่า มันไม่ใช่ชีวิตที่ perfect นะ ชีวิตที่มีคุณค่าไม่ได้หมายถึงชีวิตที่ไม่ล้ม ไม่ผิดพลาด แต่มันคือชีวิตที่เรายอมรับตัวเองทั้งในวันที่แย่และวันที่ดี คุณค่าในตัวเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราทำอะไรได้บ้าง แต่มันเริ่มต้นจากการรู้สึกว่า เราเพียงพอในแบบที่เราเป็น พอเรายอมรับจุดบกพร่อง เราก็มีพลังจะเปลี่ยนมัน แต่ถ้าเราเกลียดมัน เราจะหนีมันไปตลอด อย่ารอให้ใครมายืนยันคุณค่าให้คุณ อย่ารอให้โลกยอมรับคุณ ก่อนที่คุณจะยอมรับตัวเอง จงเป็นคนแรกที่บอกตัวเองว่า ฉันมีค่า เพราะเมื่อคุณเริ่มเห็นคุณค่าในตัวเอง โลกจะเริ่มมองเห็นคุณเช่นกัน หากคุณอยากเปลี่ยนชีวิตจริง ๆ ไม่ต้องเริ่มจากอะไรยิ่งใหญ่ แค่เริ่มจากสายตาที่คุณใช้มองตัวเองในกระจกทุกเช้า ยิ้มให้ตัวเองนิดนึง แล้วพูดว่า ฉันมีค่า และฉันคู่ควรกับสิ่งดีๆ โลกจะสะท้อนสิ่งนั้นกลับมาหาคุณอย่างช้าๆ แต่แน่นอนครับ